วันนี้นะครับจะมารีวิวอินเวอร์เตอร์ที่ยอดขายดีที่สุดของ SunD นะครับตั้งแต่เปิดบริษัทมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 5,000 วัตต์นะครับ on off grid ตัวฮีโร่ของเรานะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันขนานเครื่องได้ 9 เครื่อง รองรับกระแสกระชากได้เท่าตัวมีโหมด ตั้งเวลาเลือกแหล่งจ่ายโหลดครับ สามารถตั้งเวลาเลือกแหล่งจ่ายโหลดได้ ว่าเราจะใช้โหมดไหนตอนกี่โมงกี่โมงนะครับ แล้วตัวเนี้ยมันทนความร้อนได้ดีมากนะครับ ระบบป้องกันตัวเองมันสูงมาก ถึกทนมากนะครับ ตั้งแต่ใช้มาและ test มา แล้วก็ตั้งแต่ขายมาปัญหาน้อยมาก ตัวนี้รับวัตต์จากแผงได้ 5,000 วัตต์ แล้วก็โวลต์ไม่เกิน 450 โวลต์ อันนี้ output นะครับ output ได้ 5,000 วัตต์ ความจริงอ่ะมัน output ได้ 5,200 วัตต์ครับ แต่ว่าเราโฆษณาแค่ 5,000 วัตต์ สังเกตจาก AC output นะครับ 22.6 แอมป์ output จริงๆเนี่ยถ้าคูณไปก็ได้ประมาณ 5,200 นะครับ แล้วก็โวลต์นะครับ รับได้ไม่เกิน 450 โวลต์ วัตต์จากแผงรับได้ 5,000 วัตต์ แอมป์ไม่เกิน 18 แอมป์นะครับ ช่วงที่ทำงานที่สุดก็ 200-300 โวลต์ครับของแผงที่กำลังทำงานที่ดีที่สุด ส่วนโวลต์เริ่มต้นก็แนะนำ 120 โวลต์นะครับ ดึงกระแสจากแบตได้ 104 แอมป์นะครับ แล้วก็ใช้แบตระบบ 48 โวลต์นะครับ ช่องต่อของมันต่างๆนะครับ ก็จะมี COM port นะครับ อันนี้เป็นเชื่อม Wi-Fi นะครับ แล้วก็เป็นช่องขนาน parallel นะครับ ขนาน แล้วก็ช่องแบตเตอรี่นะครับ PV input จะช่องนี้นะครับ AC in นะครับ input output อันนี้จะเป็นกาวนะครับ แล้วก็เป็นฟิวส์ของฝั่ง AC in นะครับ ส่วนสิ่งอุปกรณ์ที่จะได้ไปนะครับ อันนี้จะเป็นเซตสายสื่อสารสายขนานนะครับ เผื่อในอนาคตนะครับ เราจะขนานเครื่องเพิ่มนะครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เราต้องใช้สายนี้นะครับ แล้วก็ราคาเนี้ยราคา 19,500 บาท ถ้ารับ Wi-Fi จะบวก 1,000 บาทครับ ตอนนี้เป็น Wi-Fi ไว้ดูสถานะการทำงาน แล้วก็มีคู่มือนะครับ สมุดคู่มือแล้วก็ wiring ไปให้ แล้วก็มีใบรับประกันไปให้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นไลน์ของบริษัทนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสแกน QR code เข้ามาถาม หรือว่ามาวิดีโอคอลกับทีมงานของเราได้นะครับ เรามีทีมงาน support อยู่ ส่วนเรื่องฟังก์ชันนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดู จะมีโหมดตั้งเวลานะครับ แล้วก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มีเครื่องตัดไฟเบอร์ เครื่องเชื่อมนะครับ ตัวนี้จะใช้ได้หลากหลายมาก ใช้ได้เกือบทุกอย่างครับ ทนทานมาก ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ ราคาดีด้วย แล้วก็คุณภาพดีนะครับ